ขยับมาขยับมา ขอไมค์อันมา สัมภาษณ์ทีละคนดีกว่า Baby Rocky ก่อน รู้สึกไงบ้างครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้
รู้สึกดีมากครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเรามากเลยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
PQR ครับ
ครับผมก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับผมก็ ขอให้เชียร์ผมด้วยครับผมครับ
ครับ เสียงหลงแต่ตัวอยู่นี่นะ
ลาซารัสครับ
ลาซารัสครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เข้ามาถึงรอบนี้ เพราะว่าความจริงผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะมาถึงขนาดนี้
เอ้ยหวังเด้หล่อเก่งขนาดนี้
ขอบคุณทุกคนที่คอยเฮคอยเชียร์ครับ ก็ขอบคุณที่สละเวลามาดูครับผมครับ
ครับ34 PP ครับ
ครับ
ผมก็เหมือนน้องไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้จริง
เนี่ยพวกมึงกระท่อมตัวไง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะเลิกถ่อมตัวกันได้แล้ว
ผมแค่มาแข่ง
มาขนาดนี้แล้ว
ผมแค่มาแข่งกับตัวเองครับไม่ได้แข่งกับใคร
เย้เก้
มันคมซะด้วยอ่ะ ได้เวลาโอน้อยออกกันนิดนึงว่า
ครับผม
ใครจะเปิดก่อน
มามา
คนที่ 1 34 PP คนที่ 2 Baby Rocky คนที่ 3 Lazarus และคนสุดท้าย PQR ขอเสียงให้กับรอบชิงชนะเลิศ
เชียร์เชียร์ cypherlogy mvp รอบสุดท้ายแล้วขอเสียงหน่อยครับ
เชียร์
แค่หยิบดินสอมาวาดคำเพราะว่ากูบ้าเลยนั่งทำทำไมเจอมึงแล้วกูต้องยิ้ม เราไม่ใช่ญาติกันเพลงแรปแม่งทำกูข้างมันถึงใครจะบอกไม่น่าฟัง ชีวิตหลังจากนี้แค่เอาตัวรอดใช้สิ่งที่ชอบมาสร้างตังค์โตมาจะมึงโอ่งมังกรอยู่ในโหมดขนองตอนเด็กชอบรักก็ได้จดทำนองรีบกระโดดมารอพวกกระโปงจะมองเจอมึงไม่ต้องจดเพราะว่าสดกันพอกูจะคอจะหดไม่ต้องรอมาจบเพราะกูมองตลกทุกใช้บทละครตอนมึงนอนสงบกูเลยทอแล้วหดก็เลยโหดสตองอ่ะใจหายพวกกูเด็กลาดลีเดี๋ยวได้โดนส้นตีนถ้ามึงมาเขตผิดใช่ครับที่กูเป็นแรปเปอร์แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ชอบอยู่ในกฎกูไม่ทำตามจารีตกูทำมาสนุกเหมือนกันอยู่ในปาร์ตี้อยู่นี่ต้องหาเงินตอนนี้ถึงเวลารีบแบบมึงทำมาตามกันไหนแต่พวกกูแล้วเป็นอาชีพหมดสิทธิ์จะนอนมีกี่พันตอนมาโดนตายลงในเพลงเหมือนกับเป็นจิตรกรไม่สนมันจะถูกมองไงกูไม่หยุดรอใครมาขยับไปแต่ไม่ผูกคอตายปล่อยไฟออกไปทุกโชว์กูพร้อมปล่อยโฟออกไปทุกที่ในใจกูท่องพุทโธแต่สายตากูหาแต่พุซซี่จบกันตลาดแต่ไม่ค่อยจะกระจ่างเธอเรื่องกูฉลาดแต่ใช่ลามาประกาศเข้ามาเพื่อเรียนไอ้พวกนี้จากตามกลับไม่ได้สนเรื่องเรียนเพราะเขียนเพลงเป็นงานหลักกูฟอร์มจาก3 4เดินเรียงเหมือนแก๊ง biker กูเป็นตัวแทนของเพื่อนพี่น้องเพื่อมาเอาแชมป์ cypher
เยอะเยอะเยอะรอบสุดท้ายแล้วทุกคนทุกคนเหยียบเข้ามาได้ไหมเหยียบเข้ามาได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วผม เยอะเยอะว้าว ตบชาวเก้าเข้ามารอบท้ายขานชื่อเรียกเบบี้บอกว่ามาครับมีอีกเยอะซ่อนไว้ผมพูดไม่เก่งแต่ถ้าอยากรู้จักก็บอกให้เดินมา track นี่ only one อย่าจำผิดผมมาแรปด้วยสันติแต่รอบสุดท้ายนี่อยากจะถามทุกคนว่าไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่าทุกคนทุกคนมาไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่า Let's go.
Let's go ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าถามอีกสามคนเวทีลุกเป็นไฟเนี่ยไหวหรือเปล่า Let's wake up in the morning so fresh ทันดูเบสจะทำแรปให้มันคลีนมันก็ดูเดรส Show you the how to die and take rap rock มันคิวทุกบรรทัด now I can't stop แบบว่า flow ship like so sick แล้วมันได้กินโดนสลิงผมจะ blow hit ฟลิปแบบโดนคลีนตักโดนนี่แรปกูส่งตรงไปเป็นโลจิตใช้สมอง not พรสวรรค์แต่ว่ากูใช้สมองทำด้วยตัวเองไม่มีใครมาสอนและก็ตอนที่ยังเด็กไม่มีใครมาสอนบางคนก็บอกว่ามันน่ารำคาญที่พวกกูทำดูมันน่ารำคาญยืนเอะอะโวยวายในงานพวกผมเปลี่ยนมูลค่าได้เป็นเงินและก่อนชนะรู้จักแพ้มาก่อนแพ้ตลอดแพ้สกิลในรายการผิดหวังแพ้ตลอดแค่จะบอกใจกูแยกของแท้ 2019 เกสิกมาค่าอยากจะฝากอีกนิดนึงว่า 2024 Baby Rocky ผมมากับมิตรภาพ Peace.
Whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah ตั้งใจฟังนะครับ Yeah, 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 yeah. เย่เย่และแบบฉับเฉือนแต่ไม่เฉือนฉับส่งมึงกลับเหนือเพราะมึงเหนือจัดแล้วมึงอยากเหลือของกูเหลือเปล่าของมึงอยากเหมือนมึงไม่เหมือนเก่าสลับคำโฟกูไปโชว์อันดับกูระดับพันโทมึงแค่โลควันฝักคำศัพท์โซเป็นภาษาคำโฟแล้วมึงอ่านมันโฟให้มันลงจังหวะเฮ้ยแล้วกูอ่ะตัวประเทศมึงทุเรศมึงแค่ตัวจังหวัดเฮ้ยแล้วกูมันยังเท่คนร้องเย็นแค่จนตัวจะสั่นเฮ้ยแล้วกูมันพรีเมียมพอของพรีเมียมไม่ใช่โฟตลาดแล้วกูมันยังคงกวนประสาทเปรียบเทียบเรื่องโฟกูก็ตัวประหลาดเฮ้ยเกมนี้อ่ะกูแข้งทองอยากแพ้มึงก็แค่ลองลงแบทในสนามใหญ่ในสนามใหม่กูแค่ลองยังแรปไม่ได้ act แค่ลองมึงทำแท้ได้แค่แง่แค่งอเจอของแท้มึงก็แพ้แน่นอนเกมนี้กูชิวคนดูให้กูแชมป์แน่นอนพวกฉีกออกจากสไตล์เดิมๆฟิลมาไว้ที่กูไหลเพลินๆ13จะไม่แหลกการันตีว่าภาษาเดินเงินกูก็ไม่สนจะมึงเป็นใคร NPC สัตว์พวกกูเต็มทีวีบอกกับมึงไปแล้ว cypherlogy ปีนี้กูได้ MVP มา fucker
โหอะไรวันนี้วันนี้เป็นวันพิเศษ เชื่อว่ากูงั้นไม่มีกำลังฤทธิ์เดชแต่ได้เข้าประชันกูไม่มีวันคิดเบรกเฮ้ยกูกล้าพนันกูมีพลังวิเศษจะลองป่ะจะพึ่งสงสัยไอ้ปอบ้าไม่เชื่อมึงมองมองมองเนี่ยพลังจ้องมองหน้าแค่แต่อย่ามองนานอีกหนึ่งพลังที่ลองทำคือมองทางนู้นนู่นนู่นเนี่ยพลังมึงมองตามเจ๋งไม่เจ๋งไปคิดดูเพราะแค่นี้เขาก็รู้กูเด่นมากส่วนใครที่ไม่ได้มองตามไปที่มือ มึงเก่งมากตอนกูก็เย่งกูก็จะเบ่งมีเรื่องจะเบ่งที่กูเป็นมากรู้เอาไปด้วยกูเป็นเด็กลิเวอร์พูลกูไม่ชอบทีมแมนยูหรือว่าเทนฮาก เจ็บหูโอ้ยตอนพี่ด่ากูนี่เจ็บหูตอนชูถ้วยแชมป์คาราบาวบอกว่าแชมป์มิกกี้เมาส์อย่าเหน็บหนู อย่าเอ็ดหนูไม่อยากจะฟังอยากเตะหูชอบรอทีมกูว่าเป็ดกาแต่กูสร้างประวัติศาสตร์ไปตั้ง7-0จบแล้วแต่จะตายฟรีแล้วจะไปดีแต่คงจะไม่ตายดีอ้ออย่าเพิ่งมาระบายบีมากระจายตีนเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ปลายปีอ้อจริงๆไม่แค่ปลายปีมันแค่ในซีนเด็กผีแค่กระจายทีอ้อและที่ผมมาแรปอยู่ตรงนี้แค่อยากให้เพื่อนผีพันทำไมตรีอ้อ
มันคืออะไรมันคือ
Feel baby feel baby
อะไร ผมขอเสียงให้กับทั้ง4คนอีกหนึ่งที
อีกหนึ่งทีครับ
ขยับมาขยับมาขยับมาโอ้โห
คือแม่ง turn pro ไปแล้วตอนนี้สี่คนนี้อยู่ที่ว่าแม่งจะเป็นใคร
โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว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 
เท่
อ่ะ
เหนื่อยกู
ผมอยากซาวเสียงคนที่นี่ผมอยากซาวเสียงคนที่นี่
เลือกที่รักมักที่ชังไว้ยังเลือกเลย
อ่ะ ขอเสียงให้กับ 34 PP
แล้วที่บอกพี่เบ้ ลาสลัด
ลาซารัส Baby Rocky และ PQR
พี่กิว โอ้โหเอาอีกแล้วไม่เลือกอีกแล้วไม่เลือกอีกแล้ว
กรรมการลุกดีกว่ากรรมการลุกดีกว่ามายืนพูดชื่อแชมป์นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดชื่อแชมป์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยบอกที่สอง
นะ เดี๋ยวผมพิธีรีตองอะไรเอง และผู้ชนะของ Rap in now cypherlogy MVP 2 ได้แก่
PQR
ครับมาสูงกันต่อสูงกันต่อ
เดี๋ยว ลองแชมป์อีกหนึ่งคนลองแชมป์หน่อยหนึ่ง
ลุยกันต่อลุยกันต่อ
ลองแชมป์
อันดับที่สองอันดับที่สองอ่ะ
อันดับที่สองได้แก่ Baby Rocky
แม่ไม่รอดโอ้โหยินดีด้วยครับ
อันดับที่สาม
อุ้ยเลขสวยเลย3 4 PP
และอันดับที่สี่
อันดับที่สี่
ลาซาลา
นะครับนั่นคือสี่อันดับสุดท้ายนะครับรับรางวัลกันไปเลยนะเอา
สำ
ขอเชิญพี่ฟลุกนะฮะเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
ครับ
Rap is Now และผู้บริหารค่ายเพลงยับนะฮะมอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลทั้ง4ท่านนะฮะ
ครับ
ได้ดีเจขอซาวประกอบนิดนึงนะถ่ายภาพ แชมป์ของเรานะครับ PQR นะฮะ มีรางวัลจาก เรายืนด้วยกันเลยเรายืนด้วย
เดี๋ยว ลงมาข้างหน้านิดนึงโอเค
ยืนต่อๆกันเลยก็ได้ครับ
ไอ้นี่ได้ไหมพอไหมวะ
เพราะว่าจะมีของรางวัลจากโปรบัคอินด้วยนะฮะ
ได้ โอเค สุดยอดนะครับแล้วก็สิ่งที่สุดยอดอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือพวกท่านเลยนะครับพวกท่านทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกำลังใจครับ
ถ่ายรูปกล้องกลางครับถ่ายภาพรวมกันหน่อยถ่ายภาพนิ่งนิดนึง
มันทำให้เราเห็น scene มันทำให้เห็น scene underground ของเรานะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงครับ
ขยับเข้าไปขยับเข้าไป
วิดีโอแบบ